다 같이 Oh yes. Oh mama, oh mama, oh mama, oh mama, ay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 . It's like oh my.
สวัสดีครับ ผมภคิน กิติเจริญฤทธิ์ชื่อเล่นชื่อนายครับ เป็นตัวแทนจังหวัดนครปฐมครับผม MLT 019 ครับ หนุ่มรักโลกสำหรับผมก็คือ เป็นคนที่มีความอนุรักษ์ ไม่ทิ้งขยะ ไม่ตัดต้นไม้ เป็นคนรักโลก ไม่ใช้พลาสติกครับ ก็ในความคิดของผมนะครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนจากถุงพลาสติกมาเป็นใช้เป็นถุงผ้าใบในชีวิตประจำวันครับผม ซึ่งถามว่าง่ายไหมง่ายครับผม แล้วก็พวกการปลูกต้นไม้อะไรอย่างนี้ครับ ก็ MLT 019 จังหวัดนครปฐมนะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ
ให้ความรัก มันเติบโตในใจ ปลูกมันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจ